การตรวจพบทุ่นระเบิดในพื้นที่ชายแดน ความเคลื่อนไหวทหารที่เป็นหัวใจ ในพื้นที่ชายแดนไทย กัมพูชาการตรวจพบทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง จำนวน สอง ทุ่น บริเวณเนิน หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ใกล้ช่องอานม้าเป็นเรื่องที่สร้างความกังวลใจให้กับชาวพื้นที่ และเป็นหัวข้อร้อนในวงการข่าวสารแต่ทำไมทุ่นระเบิดถึงถูกวางไว้ในพื้นที่นี้ วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตรีวินไทย สุวารีโฆษกกองทัพบกได้เผยข้อมูลที่สำคัญเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนหลังจากที่ทั้งไทยและกัมพูชาได้ตกลงกันในการถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ความขัดแย้ง ซึ่งการดำเนินการนี้เป็นการปฏิบัติตามแผนปฏิบัติการที่ตกลงกันมาแล้ว แต่ทำไมการถอนอาวุธหนักก็ยังมีทุ่นระเบิด การเก็บกู้ทุ่นระเบิดเหล่านี้เป็นเรื่องที่สำคัญเพื่อความปลอดภัยของพื้นที่และกองบัญชาการกองทัพไทยได้ออกมาชี้แจงถึงความคืบหน้าในเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง กำลังพลทหารไทยในพื้นที่ชายแดนทั้งกองทัพภาคที่หนึ่งและสองยังคงเฝ้าตรวจพื้นที่อย่างเข้มงวดพวกเขาไม่เพียงแต่ตรวจพบทุ่นระเบิดแต่ยังเจอกับทหารกัมพูชาที่นำไม้ไผ่มาวางขวางเส้นทางของทหารไทยด้วย ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ทำไมทหารกัมพูชาถึงกระทำเช่นนี้ การเจรจาระหว่างทั้งสองฝ่ายได้นำไปสู่การรื้อสิ่งขวางทางออกและเจ้าหน้าที่ไทยก็ได้ทำการลาดตระเวนต่อไปตามปกติ ซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นว่าการปฏิบัติตามข้อตกลงร่วมกันเป็นเรื่องสำคัญ และต้องมีความรอบคอบในการดำเนินการ การตรวจพบทุ่นระเบิดและการเจอกับทหารกัมพูชาเหล่านี้ เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความซับซ้อนของสถานการณ์ชายแดน ซึ่งกองทัพบกได้แสดงความเข้าใจในความซับซ้อน และความละเอียดอ่อนของสถานการณ์พวกเขายังชี้แจงว่าการปฏิบัติตามข้อตกลงจากการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนเป็นเรื่องสำคัญ และต้องมีการประสานงานอย่างใกล้ชิดเพื่อให้สามารถลดความขัดแย้งและสร้างความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ชายแดนได้อย่างยั่งยืน คุณคิดว่าการปฏิบัติตามข้อตกลงจากการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนจะนำไปสู่ความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ชายแดนหรือไม่ การแสดงความคิดเห็นของคุณจะช่วยให้เราเข้าใจถึงความคิดของประชาชนในปัจจุบัน